แม่หมอกระต่ายยื่นหนังสือถึงกมธ.การกฎหมายตรวจสอบคดีควบคู่กับตำรวจ นางรัชนีสุภวัจจริยากุลแม่ของแพทย์หญิงวลาลักษณ์สุภวัจจริยากุลหรือหมอกระต่ายพร้อมนายณัฐพลชินะวงศ์ทนายความ ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ตรวจสอบรายละเอียดควบคู่กับการดำเนินคดีของตำรวจ นางรัชนีระบุว่าเมื่อเวลาเกิดปัญหาไม่อยากให้โยนความผิดให้กับผู้ใช้ถนนอย่างเดียวเพราะหมอกระต่ายจากไปแบบไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเองถ้าชนเบาอาจจะได้รักษาแต่ด้วยความเร็วของรถที่ขับมาทำให้หมอกระต่ายเสียชีวิตจนถึงวันนี้ยังรับและทำใจไม่ได้ ส่วนการมายื่นให้คณะกรรมาธิการการกฎหมายในวันนี้อยากให้ตรวจสอบรายละเอียดควบคู่ไปกับการดำเนินคดีของทางตำรวจเพราะไม่อยากให้ลูกสาวตายฟรี นางรัชนีระบุอีกว่าห่วงลูกสาวอีกคนและหวาดกลัวที่ข้ามถนนอยากให้สังคมใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่ายสร้างความเปลี่ยนแปลงจึงไม่อยากให้เหมือนคดีอื่นๆที่หายไป ด้านนายณัฐพลชินะวงศ์ทนายความระบุว่าขอให้คณะกรรมาธิการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะเห็นว่าผู้กระทำผิดเป็นตำรวจอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากให้หน่วยงานที่เป็นกลางและอิสระตรวจสอบคู่ขนานกันไปยืนยันว่าไม่ได้ไม่เชื่อใจตำรวจแต่ว่าต้องการให้ทุกหน่วยงานมีความละเอียดเพราะการสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวและประเทศชาติเพราะหมอกระต่ายเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ นายณัฐพลกล่าวอีกว่าประเด็นที่ครอบครัวกังวลใจคือกับการบังคับใช้กฎหมายบริเวณที่เกิดเหตุคือทางม้าลายแต่รถวิ่งเร็วมาก ขณะนี้มีการปรับปรุงพื้นที่แต่รถก็ยังวิ่งเร็ว เหตุการณ์ลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำรอย ตามกฎหมายระบุว่าวิ่งได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในพื้นที่ดังกล่าวมีคนพลุกพล่านและเป็นชุมชนจึงคิดว่าควรใช้ความเร็วแค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกกรรมาธิการกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจและคณะกรรมาธิการให้ความสำคัญแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายการปรับปรุงแก้ไขตอนเดินข้ามถนนมีความปลอดภัยมากขึ้นระยะหลังประชาชนตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้นแต่ส่วนตัวเชื่อว่าไม่พอเพราะต้องปรับปรุงระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกหลังจากที่รับเรื่องวันนี้แล้วจะมีการพูดคุยในคณะกรรมาธิการเพื่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเช่นกรมการขนส่งทางบก สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานคร นายอดิลัน อาลีอิสเลาะ สสยะลา พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกรรมาธิการ ยืนยันจะทำหน้าที่ให้ความเป็นธรรม แบ่งการทำงานเป็นสองส่วน หนึ่ง สอบถามข้อเท็จจริง สอง เสนอและปรับปรุงแก้ไข ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ ยืนยันว่า สาม ปีที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการกฎหมาย ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนจำนวนมาก จึงจะทำกรณีนี้ให้ดีที่สุด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ